สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 23 เมษายน 2567 ครับ มื้อนี้ครับผมจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม เป็นของผมเองครับผมเนาะ หลังจากที่ผมลงเลขบนอย่างเดียวตรงๆ ให้ FC ทางช่องแล้วครับผม มื้อนี้ครับผมจะมาลงล่างตรงๆ ให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ สูตรเต็มครับ 9 ชุด แล้วก็จะสรุปคัดเน้นให้บน 2 คู่ ล่าง 2 คู่ครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับมาดูนี่ก่อนครับ บนตรงๆ สูตรนี้ครับผม เข้ามาแล้ว 7 งวดติดต่อกันครับผมเนาะ มี FC ใจดีส่งสูตรแล้วก็ตัวเลขมาให้ครับผมเนาะ นี่ครับ ก็ขอขอบคุณ FC ใจดีเด้อครับผมเนาะ เพิ่นส่งสูตรมาให้แล้วก็แนวคิดมาให้ วิธีทำมาให้ผม ให้ผมลองคิดเบิ่งว่าเข้าจริงไหม ผมก็ได้เฮ็ดย้อนหลังเบิ่งแล้วครับผม เข้าจริงๆ ครับผม เข้ามาแล้ว 7 งวดติดต่อกันครับผม บนตรงๆ ครับ หลักสิบบนครับ งวดนี้ครับ 901 ครับ หน่วยบนครับ 345 ครับ ผมจับคู่ให้ที่ 93 94 95 03 04 05 13 14 15 ครับผมเนาะ เน้นที่ 93 แล้วก็ 03 ครับ วิ่ง 9 บนครับ นี่ครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ครับผมเนาะ ส่วนเลขวิ่งตัวเดียวของผมครับ นี่ครับ วิ่งตัวเดียว ผมบ่เข้าเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วครับผม งวดที่แล้วให้ 0 ครับ ไม่เข้าครับ เลขออก 598 แล้วก็ 79 ครับ งวดนี้วิ่งตัวเดียว ผมจะให้บนอย่างเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวกับชุดนี้นะครับผมเนาะ ชุดนี้ไม่เข้าแล้วงวดหนึ่ง ก็ถือว่าพอแล้วครับ อันนี้ไม่เอานะครับผม งวดนี้ผมจะให้วิ่งบนตัวเดียวครับ ให้วิ่งบนตัวเดียวงวดนี้นะครับ ก่อนอื่นครับมาดูของพี่หนึ่งคาแคร์ก่อนครับ พี่หนึ่งคาแคร์งวดนี้ให้มาครับ บนอย่างเดียวครับ เด่น 5 กับ 6 ครับ บนอย่างเดียว เด่น 5 กับ 6 ครับ จับคู่ครับ 52 53 62 63 ครับ นี่ครับ แล้วก็ชุด 3 ตัวครับ 542 642 แล้วก็ 942 ครับ ของพี่หนึ่งคาแคร์ครับ แคปหน้าจอครับ นี่ครับ ส่วนใครรอเลขวิ่งสงขลาครับ เลขวิ่งสงขลา เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวคืนนี้เพิ่นจะโทรมาหาผมครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ FC ทางช่อง พรุ่งนี้นะครับ ไม่เกินเที่ยงครับผม เลขวิ่งสงขลาครับ งวดที่แล้วให้มาวิ่ง 5 บนล่างครับ เม็ดเดียว เข้าที่หลักร้อยครับผมเนาะ เลขออก 598 ครับ รอก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงให้นะครับ ส่วนใครรอ เลขวิ่งนครปฐมครับวันที่ 26 นะครับ 26 นะครับงวดที่แล้วให้วิ่ง 6 บนล่างไม่เข้านะครับแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้เขาครับผมนี่ครับ 968 ครับเน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับตัดเล่น 2 ตัวได้ที่ 96 68 แล้วก็ 98 ครับ 98 เข้าตรงๆครับผมเนาะเพิ่นในล้านกว่าครับผมแต่ว่าเพิ่นวิ่ง 6บ่ถือครับผมเนาะแต่ว่าเพิ่นซื้อเลข 2 ตัวครับ ถูกล้านกว่าครับนี่ครับถ้าใครรอ เลขวิ่งนครปฐมพร้อมจับคู่ให้ครับผมรอก่อนนะครับวันที่ 26 นะครับ 26 เมษายนนะครับจะลงให้ FC ทางช่องครับผมเนาะพอดีเพิ่นแจ้งข่าวมา ผมก็แจ้งข่าว FC ทางช่องต่อครับผมนี่ครับ มาครับผมมาครับ ส่วนเลขผมเองครับงวดนี้ครับผมเนาะนี่ครับผมบนตรงๆเข้ามาแล้ว7งวดติดต่อกันครับผมงวดนี้ครับผมเนาะจะเข้าไหม ลองดูครับ คลิปนี้จะเป็นเลขล่างครับผมเนาะ9คู่ครับแล้วก็สรุปบนล่างครับบน2คู่ล่าง2คู่ให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ส่วนเลขวิ่งครับเลขวิ่ง อันนี้นะครับผมไม่ทำแล้วนะครับผมเนาะบนล่างครับ งวดนี้ผมจะให้เลขวิ่ง บนตัวเดียวพ่อครับผมเนาะ มาครับผมมาครับพหัสครับ พหัส ล่างอย่างเดียวครับ ล่างตรงๆครับ ล่างตรงๆครับ หลักสิบล่างครับผมเนาะหลักสิบล่าง หลักสิบล่างครับ งวดนี้ผมได้ที่ 915 ครับหลักสิบล่างงวดนี้ของผมได้915นะครับส่วนหลักหน่วยล่างครับหน่วยล่างครับ หน่วยล่างครับ หลักหน่วยล่างครับ 1ครับ3ครับ5ครับ หลักหน่วยล่างครับ1 3 5ครับ นี่ครับผม หลัก10ล่าง915หลักหน่วยล่าง135ครับ นี่ครับ จับคู่ได้9คู่ตรงๆครับผมล่างตรงๆครับได้ที่91 93 95ครับ91 93 95ครับ แล้วก็11ครับ13 15ครับ11 13 15แล้วก็5 1 5 3 5 5ครับ นี่ครับผม ล่างตรงๆครับ9คู่ครับ ลงวันที่ 2/5/67 นะครับ ระวัง บนกับล่างสูตรบนเขาดีกว่าครับผมเนาะผมลองทำย้อนหลังดูแล้ว สูตรล่างนี่นะเพิ่งเข้ามา3งวดติดต่อกันเองครับผมเนาะนี่ครับสูตรนี้นะครับผม เข้ามาจับคู่เข้าบนไม่ใช่ครับเข้าล่างตรงๆ3งวดติดต่อกันครับผมส่วนบนตรงๆเข้ามาแล้ว7งวดติดต่อกันครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุป แบบว่าคัดเน้นให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ มาครับผมมาครับจะสรุปคัดเน้น ให้ FC ทางช่องครับผมบน2คู่ล่าง2คู่ครับ พร้อมเลขวิ่งบนครับผมเนาะวิ่งบนวิ่งล่างครับ มาครับ พหัสครับ บนครับ บนวิ่ง9ครับบน วิ่ง9ครับ เดี๋ยว วิ่ง9นะครับ ให้ที่9 3 0 3ครับ9303ครับเน้นที่93นะครับ นี่ครับ03มาจากนี่ครับผมเนาะมาจากนี่03 FC ทางช่องยังงงนะครับว่า03มันจากไหนให้วิ่ง9ครับนี่ครับ นี่ครับถ้าวิ่งจริงก็วิ่งเด่น9รอง0ครับผมแต่ว่าผมให้วิ่งงวดนี้ตัวเดียวครับวิ่งที่9ครับผม ถ้าจริงๆก็วิ่ง9รองเด่น9รอง0นะครับ ส่วนล่างครับผมส่วนล่างครับ ล่าง ล่างครับ เด่นที่ 1 ครับ ล่างเด่นที่ 1 ครับ นี่ครับ มี 1 อะไรบ้าง นี่ครับผม ผมให้ที่ 51 15 เพราะว่ากลับได้นะครับ เพราะว่านี่ครับผมเนาะ หลัก 10 นี่หลักหน่วยครับผมเนาะ มี 15 เอา 15 แล้วกัน 15 แล้วก็ 11 แล้วกัน สองคู่พอ เน้นที่ 11 แล้วก็ 15 ครับ สองคู่นะครับ เน้นที่ 15 แล้วก็ 11 นะครับ เน้นที่ 15 ล่างครับ นี่ครับ ลงวันที่ 2 ครับ ทับ 5 ทับ 67 ครับ มาครับผม มาครับ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาแผ่นก่อน แคปหน้าจอเอานี้ก่อนดีกว่ามา บนตรงๆ ล่างตรงๆ ก่อน นี่ครับ บนตรงๆ ล่างตรงๆ ก่อนครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม อันนี้เข้ามาแล้วเจ็ดงวดติดต่อกัน สูตรนี้เข้ามาแล้วสามงวดครับผมเนาะ ส่วนชุดคัดเน้นครับ ชุดคัดเน้นบนวิ่ง 9 ครับ 93 แล้วก็ 03 ครับ ล่างครับ เด่น 1 ครับ 15 แล้วก็ 11 ครับ แคปหน้าจอครับ กะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ